สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel ป๋าโหมกวิเคราะห์บอล V2 นะครับวันที่ 14 เมษายน 2567 นะฮะวันนี้ป๋าก็จัดพรีเมียร์ลีกมา 3 ตัว 3 คู่นะครับมาฝากกันในวันสงกรานต์นะฮะมาทำกำไรมาหาเงินในวันสงกรานต์กันนะท่านผู้ชมนะก่อนที่จะไปดูทีเด็ด 3 ตัว 3 คู่วันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปสรุปผลเมื่อวานก่อนแล้วกันนะฮะไปดูกันเลยครับผม เมื่อวานนะครับต้องบอกว่า โอ้โหเจ็บปวดรวดร้าวจริงๆท่านผู้ชมกัดบักตัวเดียวเลยนะฮะกัดบักเนี่ยกับดอร์ทมูลเนี่ย ครึ่งแรกเนี่ยมันจบ 2-1 ท่านผู้ชมนะ ครึ่งแรกมันจบ 2-1 3 ลูกแล้วครึ่งหลังเนี่ยขออีกเม็ดเดียวก็กินแล้วนะครับเสือกไม่ยิงนะฮะโอ้โห จบแค่ 2-1 ครึ่งแรก ให้ไป3 ลูกครึ่งตายนะครับเจ็บปวดรวดร้าวจริงๆท่านผู้ชมเอ้ย แล้วก็ดูนะฮะนิวคาสเซิลตัวแรกนะสูง3ลูกครึ่งจบ 4-0 กินเต็มบอลมัดนะครับสูง3ลูกควบ3ลูกครึ่งจบ 2-2 นะครับ4ลูกกินเต็ม โอ้โหเสียดายตัวเดียวเลยอีกเม็ดเดียวก็ไม่ได้นะฮะครึ่งแรกอุตส่าห์มีสกอร์3เม็ดแล้วครึ่งแรก 2-1 แล้วนะฮะครึ่งหลังไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยท่านผู้ชมเอ้ยจบที่ 2-1 ตายเลยตัวตรงกลางนะฮะมึงเช็คกัดบักเจ็บปวดรวดร้าวจริงๆนะฮะส่วนในกลุ่ม VP ก็หวานเจี๊ยบกันเหมือนเดิมนะครับมีเงินสังสรรค์คืนนี้นะครับมีเงินเที่ยวปีใหม่ไม่ใช่เที่ยวปีใหม่เที่ยวสงกรานต์นะครับ นะมีเงินซื้อปืนฉีดน้ำให้ลูกให้หลานนะครับมีเงินซื้อแป้งปะแป้งสาวนะครับมีเงินซื้อ แอลกอฮอล์เลี้ยงเพื่อนนะครับดื่มสังสรรค์นะฮะดูดิท่านผู้ชมบอลเต็งก็หวานเจี๊ยบนะครับบอลสเต็ปก็หวานเจี๊ยบนะฮะดังนั้นเนี่ยบอกแล้วว่าใครอยากเข้ากลุ่ม VIP ป๋าเนี่ยมาทำกำไรกับป๋าในกลุ่ม VIP ก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ แอดไลน์มานะครับกดที่ลิงก์ใต้คลิปใต้คอมเมนต์เนี่ยนะครับที่ป๋าปักหมุดไว้เนี่ยมีลิงก์แล้วก็มี ID ไลน์ป๋าอยู่นะครับอยากเข้ากลุ่มมาทำกำไรกับป๋าในกลุ่มก็แอดไลน์มาทักไลน์มานะครับแล้วก็ป๋าก็จะส่งกติกาการเข้ากลุ่มไปให้นะครับกติกาการเข้ากลุ่มป๋าเนี่ยไม่เสียอะไรสักบาทเดียวนะครับป๋าส่งอะไรไปให้อ่านขอแค่คุณอ่านดีๆนะครับจับใจความนะครับนะ แค่นั้นเองนะครับไม่เสียอะไรเลยนะครับขอแค่คุณให้ความร่วมมือในการทำตามกติกาเพื่อที่จะเข้ากลุ่มป๋านะครับป๋าก็บริการนะครับ พาคุณทำกำไรด้วยความจริงใจแค่นั้นเองนะครับก็ฝากด้วยกันกลุ่ม VIP ป๋านะครับ ไม่เข้าถือว่าพลาดนะครับแล้วก็ใครที่มาดูช่องป๋าคลิปป๋านะครับก็ฝากคอมเมนต์ฝากกดไลค์นะครับฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป๋าด้วยนะครับให้มีคนเข้ามาดูช่องป๋าเยอะๆนะป๋าจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับเพราะว่าตอนนี้คนดูช่องป๋าน้อยเหลือเกินท่านผู้ชมนะ อ่ะก็ฝากด้วยแล้วกันไปดูทีเด็ด3ตัว3คู่นี้กันเลยครับผม มาเริ่มกันที่คู่แรกตัวแรกนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับระหว่างลิเวอร์พูลนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคริสตัล พาเลซนะครับคู่นี้เตะเวลาประมาณ 2 ทุ่มตรงท่านผู้ชม ก่อนที่จะไปดูราคาตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูสถิติข้อมูลเชิงลึกคู่นี้กันหน่อยว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ดู head to head ที่เคยเจอกันนะฮะ3นัดล่าสุดที่ลิเวอร์เจอกับพาเลซเนี่ยตั้งแต่ปี 2022 ถึงปี 2023 เนี่ยลิเวอร์เนี่ยยังไม่เคยกินเดิมพันจากพาเลซเลยท่านผู้ชมพาเลซเนี่ยฟาดเดิมพันจากลิเวอร์ทั้ง3นัดเลยนะฮะ เสมอ2แล้วก็ลิเวอร์ชนะ1นะฮะ แล้วก็ขออนุญาตนะครับตัดบอลถ้วยออกไปก่อนตอนนี้นะวัดเพียวๆแค่5นัดล่าสุดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ลิเวอร์นะครับฟอร์มอัตราแพ้ชนะดีนะชนะ3เสมอ2นะครับแต่อัตราการกินเดิมพันไม่ดีเลยท่านผู้ชมเสียเดิมพัน3นะครับแล้วก็กินเดิมพัน1ยก1สูง3ต่ำ2นะครับ ส่วนทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างคริสตัล พาเลซนะครับก็ตัดบอลกระชับมิตรออกไปเหลือแค่บอลลีกนะครับขณะล่าสุดก็แพ้3เสมอ2นะครับ แล้วก็ เสียเดิมพัน4กินเดิมพัน1แต่ดูตารางคะแนนนิดนึงว่าคริสตัล พาเลซอยู่ในอันดับไหนท่านผู้ชม อยู่ในโซนหนีตกชั้นหรือเปล่านะฮะคริสตัล พาเลซนะครับก็ยังถือว่าอยู่ในโซนที่ค่อนข้างจะปลอดภัยเหมือนกันนะอาจจะไม่ได้หนีมากแต่ก็ใกล้เคียงนะครับส่วนลิเวอร์พูลนะครับก็อยู่ในโซนที่ต้องเบียดนะฮะเบียดแย่งคะแนนกับอาร์เซนอลและแมนซีนะครับ พูดตรงๆท่านผู้ชมในฐานะที่ป๋าเนี่ยนะครับเป็นเด็กแมนซีเนี่ยนะครับยังไงเนี่ยเจอลิเวอร์เนี่ยนะครับป๋าก็ไม่อยากให้ได้แชมป์หรอกนะครับแต่ถ้าป๋าวิเคราะห์ในเหตุผลของนักลงทุนในหลักการของนักลงทุนท่านผู้ชมดูดิคู่นี้ที่จริงนะป๋าให้ง่ายๆเลยนะหนึ่งเลยเนี่ยนะครับ ลิเวอร์เป็นคู่แข่งของแมนซีอย่างน้อยเนี่ยป๋าให้ทีมสวนเนี่ยตัดแต้มลิเวอร์นะฮะแล้วก็2เนี่ยลิเวอร์เนี่ยไม่เคยกินเดิมพันจากพาเลซเลย นะครับไม่เคยกินเดิมพันจากพาเลซเลยแล้วก็อัตราการกินเดิมพันในลีกเนี่ยน้อยมาก อย่างเงี้ยบอลรองมีโอกาสกินเดิมพันใสๆเลยเพราะว่าบอลต่อเนี่ยอัตราการกินเดิมพันหรืออัตราการชนะขาดเนี่ยมันน้อยนะครับอาจจะชนะจริงแต่ชนะไม่ขาดมันน้อยจริงนะฮะดังนั้นเนี่ยที่จริงเนี่ยป๋าให้พาเลซไปก็จบนะฮะแต่ว่า ถ้าป๋าวิเคราะห์จากมุมมองของนักลงทุนนะครับนะ ตัดเรื่องความอคติส่วนตัวออกไปตัดเรื่องความชอบส่วนตัวออกไปนะครับวิเคราะห์จาก นักลงทุนวิเคราะห์ด้วยเหตุและผลเนี่ยท่านผู้ชมเอางี้ก่อนแล้วกัน นัดล่าสุดที่อตาลันตาชนะลิเวอร์ในบ้าน 3-0 ท่านผู้ชมว่าแปลกไหม ใครๆก็มองว่าแปลกแล้วท่านผู้ชมดูนะฮะ5นัดล่าสุดของลิเวอร์เนี่ยไม่เคยกินเดิมพันจากใครเลย นะฮะไม่เคยกินเดิมพันจากใครเลยนะครับนะ แล้วก็ที่อตาลันตาชนะได้1นะ อันนี้คือข้อสันนิษฐานของป๋านะ1 ลิเวอร์สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้เนี่ยตัดทิ้งไปเลยนะฮะ สู้ไม่ได้เนี่ยตัดทิ้งไปเลยนะครับ2นะครับลิเวอร์ ไม่เอาบอลยูโรป้าไม่เอาถ้วยยูโรป้านะครับ นะเน้นบอลลีกเน้นพรีเมียร์ลีกนะครับเน้นถ้วยลีกมากกว่าระหว่างถ้วยยูโรป้ากับถ้วยลีกอ่ะดีใจเหมือนกันแต่ความภูมิใจคนละอย่างกันดังนั้นเนี่ยป๋าคิดว่า ลิเวอร์พูลนะครับ นัดนี้เนี่ยนะครับเตะในบ้านนะครับเจอกับคริสตัล พาเลซโอกาสเสี่ยงมากที่จะไปลิเวอร์แต่ป๋ามององค์ประกอบโดยรวมทุกอย่างนะครับอันนี้ไม่มองราคานะมองแค่ องค์ประกอบโดยรวมจากภายนอกนะครับป๋าคิดว่าลิเวอร์เนี่ยมีโอกาสชนะแต่จะชนะถึง3ลูกไหมเนี่ยป๋าไม่แน่ใจแต่ชนะขาด2ลูกอ่ะป๋าว่ามีคู่นี้นะครับป๋าบอกเลยว่าป๋าให้ต่อลิเวอร์ใน rate ราคาลูกครึ่งควบ2นะครับจัดไปตัวแรกครับผม มาต่อกันด้วยคู่ที่2ตัวที่2นะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟูแล่มนะครับคู่นี้เตะเวลาประมาณ2ทุ่มตรงเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเราไปดูสถิติข้อมูลคู่นี้ก่อนละกัน สำหรับคู่นี้นะครับเจอกัน2นัดล่าสุดนะครับ2นัดล่าสุดก็ต่ำ1สูง1นะครับฟูแล่มชนะ1เวสต์แฮมชนะ1นะครับผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะฮะ ส่วนฟอร์ม5นัดล่าสุดในลีกนะครับตัดบอลถ้วยออกไปก่อน ตัดบอลถ้วยออกไปนะฮะเหลือแค่บอลลีก5นัดล่าสุดนะครับ5นัดล่าสุดนะครับเวสต์แฮมนะครับเสมอ3ชนะ1แพ้1นะครับกินเดิม 1,200 เสียเดิม 1,200 แล้วก็เสมอ1นะครับสูง3ต่ำ2นี่คือฟอร์ม5นัดล่าสุดของเจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมนะครับ ส่วนทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างฟูแล่มนะครับ5นัดล่าสุดก็แพ้3เสมอ1ชนะ1นะครับเสียเดิม 1,400 กินเดิม 1,100 สูง4ต่ำ1นะครับนี่คือฟอร์ม5นัดล่าสุดของฟูแล่มนะครับ โอเคนะครับฟอร์มตอนนี้ยังมองอะไรไม่ออกเลยท่านผู้ชมนะฮะมาดูเรื่องของราคาตอนนี้นะครับก็มองอะไรไม่ออกนะครับภาวนาอย่างเดียวขอให้เป็นสัดส่วนบอลที่เกินเกณฑ์แล้วกันอย่างน้อยเรายังไปสูงได้นะครับมันราคาเสมอจะไปทางไหนอะ บอลต่อก็ได้ทีมเยือนก็ได้นะครับสูสีกันจัดนะครับนะ โอเคไปดูกัน โอเคโอเคโอเคอ้าว ต้องใช้คำว่าอ้าวนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า ใน rate ราคาครึ่งลูกไหลลงปปแล้วก็ปปไหลลงเสมอเนี่ยนะครับซึ่งมันกำลังจะไหลลงเนี่ยราคาเนี่ยนะครับสูงต่ำอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3เนี่ยเป็นราคาที่ดีเลย เป็นราคาที่วัดบอลสูงวัดบอลสูงได้เลยเป็นสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์เลยแต่ว่าชแวบเลื่อนลงมาเนี่ยมาเจอราคาอย่างเงี้ยนะครับ3ลูกไหลลง2ลูกครึ่งควบ3เนี่ยป๋าก็หวั่นๆนะแต่ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่า ถ้ามันไหลมาแค่ไหลลงมาแค่2ลูกครึ่งควบ3มันก็ยังอยู่ในเรทเกินเกณฑ์อยู่ดีท่านผู้ชมเนี่ย ราคาเสมอพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยนะครับ ทีมกลางๆ ค่อนไปท้ายตารางเนี่ย สูงต่ำจะอยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งถึง2ลูกครึ่งนะฮะแต่ทีมที่อยู่อันดับต้นๆของตารางเนี่ยนะครับสูงต่ำจะอยู่ที่2ลูกครึ่ง2ลูกครึ่งถึง2ลูกครึ่งควบ3มันประมาณนี้นะฮะแต่คู่เนี่ยถึงแม้ราคามันจะตกจาก3ลูกลงมาเหลือ2ลูกครึ่งควบ3เนี่ยป๋าก็ยังมองว่า มันยังสูงมันยังเกินเกณฑ์อยู่ดีนะมันมีโอกาสมีแนวโน้มเป็นบอลสกอร์สูงกินเดิมพันแล้วก็อย่างหนึ่งคือ สถิติข้อมูลเนี่ยนะครับก็ทั้งคู่เนี่ยมีแนวโน้มว่าสูงมากกว่าต่ำนะครับ5นัดล่าสุดเนี่ยนะครับมีแนวโน้มว่าสูงมากกว่าต่ำนะครับดังนั้นเนี่ยคู่เนี้ย หน้าบอลเนี่ยป๋าบอกตรงเลยเล่นยากจริงนะฮะเลือกไม่ถูกอะนะฮะนะจะเจ้าบ้านหรือทีมเยือนเลือกไม่ถูกจริงราคานี้นะครับดังนั้นเนี่ยขอเลือกทางสายกลางนะครับทางออกแล้วกันคือบอลสกอร์สูงคู่นี้นะเวสต์แฮมนะครับเจอกับฟูแล่มป๋าให้สูงไปที่2ลูกครึ่งควบ3จัดไปตัวที่2ครับผม มาถึงคู่สุดท้ายตัวสุดท้ายนะครับคู่ที่3ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับระหว่างอาร์เซนอลนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่านะครับคู่นี้เตะเวลาประมาณ 4 ทุ่มครึ่งท่านผู้ชมก่อนที่จะไปดูราคาคู่นี้นะครับเดี๋ยวไปดูสถิติข้อมูล head to head คู่นี้หน่อยว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ คู่นี้เอาเป็นว่าดู2นัดล่าสุดแล้วกันนะฮะเพราะว่าล่าสุดเมื่อปี 2023เราได้เคยเจอกันนะฮะ2นัดล่าสุดนะครับก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะคนละ1นัดนะครับอาร์เซนอลชนะ1นัดแอสตันวิลล่าชนะ1นัดท่านผู้ชม นี่คือ head to head ที่เคยเจอกันนะครับ ส่วนฟอร์ม5นัดล่าสุดตัดบอลถ้วยออกไปนะเหลือแค่บอลลีกเพียวๆนะครับ5นัดล่าสุดนะครับ ของเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลก็ยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะชนะ4นะครับเสมอ1กินเดิม1,300เสียเดิม1,200นะครับสูง3ต่ำ2ท่านผู้ชมนี่คือฟอร์มของเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลนะครับ ส่วนทีมผู้มาเยือนอย่างแอสตันวิลล่านะครับตัดบอลถ้วยออกไปนะครับไม่เหลือแค่บอลลีกเพียวๆนะครับ5นัดล่าสุดของแอสตันวิลล่านะครับในลีกในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะก็ เสมอ2นะครับ แพ้2ชนะ1เสียเดิม1,300กินเดิม1,100เสมอ1ยก1นะครับนะ แล้วก็สูง3นัดต่ำ2นัดนี่คือฟอร์มของแอสตันวิลล่าในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับโอ้โหก็ยากนะคู่นี้ดูเหมือนว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะ เหนือกว่าชัดเจนในศึก5นัดล่าสุดนะโอเคท่านผู้ชมไปดูราคาคู่นี้กันหน่อยฮะ ไอ้ยา ราคานี่โอ้โห อ่ะอันดับแรกท่านผู้ชมมาดูกันเลยนะฮะอันดับแรกนะครับฮันดิแคปนะครับฮันดิแคปจากลูกครึ่งเนี่ยนะครับไหลขึ้นมาลูกครึ่ง ลูกครึ่งควบ2เนี่ยนะครับ สูงต่ำเนี่ยนะฮะป๋าว่านะถ้าบอลต่อจะยิงขาดขาดจะชนะขาดขาดนะสูงต่ำต้อง ไหลขึ้นมาเป็น3ลูกครึ่งท่านผู้ชมนะถึงว่าจะสวยแต่ว่าราคานี้มันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะฮะมันเป็นราคากลางๆซึ่งราคากลางเนี่ยอาจจะเป็นบอลต่อบอลรองบอลสูงบอลต่ำกินเดิมพันก็ได้นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ราคากลางนะฮันดิแคปในเรทราคาลูกครึ่งควบ2นะครับสูงต่ำอยู่ที่3ลูกควบ3ลูกครึ่งนะราคากลางๆนะครับ ราคากลางนะครับถามว่าราคานี้ไปบอลต่อได้ไหมไปได้นะครับแต่ถ้า1คูณ2มันไปด้วยท่านผู้ชมดู1คูณ2ดิมันไปด้วยซะที่ไหนอะ ราคา บอลต่อเนี่ยนะครับก็มีน้ำไหลลงน้ำนิ่งไหลลงแล้วก็น้ำไหลขึ้น เนี่ยราคาแบบเนี้ยบอลต่ออันตรายบอลต่ออาจจะชนะแต่อาจจะชนะไม่ขาดท่านผู้ชมดูราคาเสมอนะฮะราคาเสมอก็นิ่ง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 แล้วก็ไหลลง ไม่มีไหลขึ้นเลยมีโอกาสที่คู่นี้จะจบเสมอด้วยซ้ำนะครับแล้วก็มาดูราคาบอลรอง ราคาบอลรองไหลขึ้นนิ่งไหลขึ้นแล้วก็ไหลลงเนี่ยราคาอย่างเงี้ยมีโอกาสที่บอลรองจะแพ้แต่แพ้ไม่ขาดท่านผู้ชมดังนั้นเนี่ยคู่นี้หนักใจนะ จะไปบอลรองนะครับก็กลัว ฟอร์มแชมป์นะครับ จะไปบอลต่อก็กลัวบอลต่อไม่ได้เรื่องนะครับ ดังนั้นเนี่ยหน้าบอลเนี่ยป๋าขอตัดทิ้งไปนะครับนะมีหนึ่งหน้าที่ป๋าเห็นแวบๆแล้วป๋าคิดว่ามันน่าลงทุนนะครับมันน่าทำกำไรนะฮะ1เม็ดยืนพื้นรอเม็ด2ก็คือบอลสูงแรกท่านผู้ชมเราย้อนกลับไปดูตรงนี้นิดนึงท่านผู้ชมดู7นัดล่าสุดนะแอสตันวิลล่าเจออาร์เซนอลตั้งแต่ปี 2020 ถึงปี 2023 7 นัดล่าสุดเนี่ยคือครึ่งแรกมีสกอร์ทุกนัดท่านผู้ชมนะแล้ว ฟอร์ม 5 นัดล่าสุดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษของอาร์เซนอลครึ่งแรกสูงแรก 4 นัดต่ำแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็ ฟอร์ม 5 นัดล่าสุดนะครับของแอสตันวิลล่านะครับในครึ่งแรกเห็นไหมสูง 4 นัดนะครับแล้วก็ต่ำแค่นัดเดียวเท่านั้นดังนั้นเนี่ยคู่เนี้ยนะครับ ระหว่าง อาร์เซนอลกับแอสตันวิลล่าเนี่ยป๋าว่าสูงแรกน่าสนใจนะครับ1เม็ดยืนพื้นลุ้นเม็ด2กินเต็มนะครับป๋าให้สูงแรกในเรทราคาลูกควบลูกครึ่งครับจัดไปคู่ที่3ครับเดี๋ยวตามไปดูสรุปทีเด็ดท้ายคลิปด้วยนะครับไปดูกันเลยครับผม ก่อนที่จะไปสรุปทีเด็ด3ตัวท้ายคลิปวันนี้นะครับป๋าก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นทีเด็ดในกลุ่ม VIP นะครับที่ป๋ามาให้ดูนะครับดูทุกวันท่านผู้ชมใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้คลิปแรกอยากรู้เป็นยังไงนะครับย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับช่วงต้นคลิปกับช่วงท้ายคลิปเนี่ยนะครับป๋าจะโชว์ทีเด็ดในกลุ่ม VIP ทุกวันนะครับถ้าท่านอยู่ในจุดเดิมของท่านแล้วท่านคิดว่าท่านทำกำไรมากกว่าที่ป๋าให้ทีเด็ดนี้ท่านก็อยู่ไปท่านป๋าก็ยินดีด้วยถือว่าท่านมาถูกทางแต่ถ้าท่านอยู่ในจุดเดิมของท่านแล้วนะครับท่านทำกำไรไม่ถึงกับทีเด็ดของป๋าที่ป๋าให้ไปหรือว่าทำกำไรได้น้อยกว่าทีเด็ดของป๋าที่ป๋าให้ไปเนี่ยก็อยากจะให้ท่านลองพิจารณาอีกทีนึงมาเป็นครอบครัวเดียวกันในการทำกำไรจากฟุตบอลไหม โดยมีป๋าโหมกเนี่ยนะครับเป็น หัวเรือเป็นพ่อบ้านนะครับในการพาทำกำไรจากฟุตบอลนะครับคุณมีหน้าที่แค่อยู่ในกลุ่มรอตามทีเด็ดของป๋าอย่างเดียวไม่ต้องคิดเยอะนะครับนอนหลับให้สบายทำธุระทำงานให้สบายตื่นมาเลิกงานมาทำธุระเสร็จมารับตังค์แค่นั้นเองจากทีเด็ดของป๋านะครับ สนใจก็แอดไลน์ป๋ามาทักไลน์ป๋ามานะครับนะเข้ามาสอบถามวิธีการเข้ากลุ่มได้อ่านดูดีๆนะครับย้ำว่าอ่านดูดีๆไม่เสียค่าเข้ากลุ่มไม่เสียค่าเข้ากลุ่มแม้แต่บาทเดียวท่านผู้ชมนะก็อยากจะให้ท่านเก็บไว้พิจารณาด้วยแล้วกันว่า เป็นยังไงนะครับนะก็ใครยังไม่เชื่อใจก็ลองดูติดคอยเฝ้าดูเหตุการณ์เฝ้าดูสถานการณ์ได้นะครับนะก็บอกเลยว่าเข้าก่อนรวยก่อนแค่นั้นเองไม่เยอะนะฮะ เข้าก่อนรวยก่อนนะครับ10ปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะครับ10ตาเห็นก็ไม่เท่ากับการที่ท่านได้มาสัมผัสด้วยตัวเองบอกไว้แค่นี้ ฝากไว้ในช่องฟิต ฝากไว้ให้คิดนะครับจัดไปท่านผู้ชมโอเคนะครับ มาสรุปทีเด็ด3ตัววันนี้กันเลยนะครับตัวแรกเนี่ยลิเวอร์พูลต่อลูกครึ่งควบ2เนี่ยป๋าบอกเลยว่าความมั่นใจของป๋านะพูดตรงๆนะแบบแมนๆลูกผู้ชายนะ 50-50 แต่ ป๋ามีเปอร์เซ็นต์นิดหน่อยนะครับให้ลิเวอร์พูลสัก 10% ก็เป็น 60-40 นะครับสำหรับลิเวอร์ต่อ ลูกครึ่งควบ2นะครับ เวสต์แฮมนะครับ สูง2ลูกครึ่งควบ3อันเนี้ยนะครับ 70-30 นะครับความมั่นใจ 70 ไม่มั่นใจ 30 นะ แล้วก็อาร์เซน่อลนะครับสูงแรกลูกควบลูกครึ่งคู่เนี้ยนะฮะอาร์เซน่อลสูงแรกเนี่ยความมั่นใจอยู่ที่ 90% เลยนะท่านผู้ชมป๋าคิดว่า1เม็ดยืนพื้นรอเม็ด2กินเต็มแค่นั้นเองนะฮะอันนี้ก็คือทีเด็ด3ตัว3คู่วันนี้นะครับต้องบอกว่า ป๋าเนี่ยเศร้าใจนะที่ยอดคนดูมันตกลงอ่ะแต่ป๋าก็จะพยายามต่อไปทำคลิปต่อไปนะครับก็ขอบคุณมากทุกคนที่ให้กำลังใจนะทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณมากๆที่ให้กำลังใจกันนะสำหรับวันนี้ป๋าขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ ขอสวัสดีในวันสงกรานต์ด้วยนะครับขอให้ทุกท่านนะครับเล่นน้ำอย่างมีสตินะครับดื่มแอลกอฮอล์สังสรรค์อย่างมีสติแล้วก็ขอให้มีความสุขในวันสงกรานต์นะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม